Give it to me like.
โอเคครับผมเข้ามาทำนาก็อยู่กับเว็บดีเก้าเก้าครับตามสองสูงสองไหมเอ่ย ตามสองสูงสองไหมเอ่ย ตามสองสูงสองไหมเอ่่ย
สี สี่หก
ตามสองสูงสองอีกทีไหมเอ่ยท่านผู้ชมช็อตนี้ มาเบ้า หกห้าดิ โอ้โห สามหนึ่งไม่มีหกห้าได้ไงวะ
หนึ่ง สามห้า
สามสองสูงสองอะวัยรุ่น สู้อีกที เหลือหมื่นสี่ครับท่านผู้ชม หกห้าดิ นี่หกสี่สองก็ได้ ได้อยู่ครับ
สอง สี่หก
ได้อยู่ก็หวานเจี๊ยบ ผมต่ำเป็นต่ำหนึ่งนะครับ มาเปล่า หนึ่งอ๋อ
สาม
นึกว่าสลับต่ำสูง
ห้าหก
ไปกันต่อครับท่านผู้ชม สองหนึ่ง สองสามเบิ้ลครับท่านผู้ชม
สองสามสาม
อืมไงดีวะ ต่ำสองสูงสองเหรอ ขอสู้แล้วกันอ่ะท่านผู้ชม ถ้าต่ำสองสูงสองก็เดี๋ยว ต้องขอคูณอะ จำแจมมา สองหนึ่ง นี่ไงครับท่านผู้ชมขอคูณได้อะไรบ้างโอ้โหได้คูณ
หนึ่ง สอง สี
ได้คูณแค่จุดเดียวอะท่านผู้ชม
่
หกสูงนะครับท่านผู้ชมป่ะ จบจบ ห้าหกดิ อ้าวจะจบไม่ได้จบเนี่ยต่ำสองสูงสองไอ้เราก็ตามถูกแล้วนะ
หนึ่ง สอง ห้า
สถิติมาตัดว่ะท่านผู้ชม ก็สู้อีกทีป่ะ หมด สู้จนหมดเลยครับท่านผู้ชม ห้าหกครับ ไม่ใช่อีก
หนึ่ง
ห้าสี่หกห้าสี่สี่ก็ได้
สี่ ห้า
<laughs> อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ